ชาญ ชาญโว้ย เสียงเรียกชื่อผมอยู่ที่ประตูรั้วนอกชานบ้านในเวลานั้นก็คือเสียงของพ่อเลี้ยงผมความจริงผมตื่นแล้วไม่ได้หลับบ้านทรงปัญญาหลังนี้พ่อเพิ่งมาเช่าอยู่ใกล้เขตวัดน้อยตั้งแต่มาอยู่ครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรอะไรอยู่พิลึกน่าคิดผมกำลังหลับๆอยู่กลางดึกถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับบ้านเราหรือว่าบ้านใกล้ๆเรามักจะถูกอะไรสักอย่างหนึ่งในบ้านนั้นปลุกขึ้นเสมอจะว่ามาเขย่าตัวหรือว่าดึงเท้าผลักตัวก็ไม่แน่ใจนัก เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วก็นอนนิ่งอยู่เฉยๆทันใดนั้นก็จะได้ยินเสียงอะไรนอกตัวเรือนเราผิดปกติครั้นลุกขึ้นแอบดูตามช่องรั้วนอกชานก็จะเห็นว่ามีพวกขโมยตัดช่องย่องเบามาย่องแถวแถวบ้านบางทีลอดใต้ถุนบ้านผมพบเหตุการณ์นี้สองหนแล้วตอนแรกผมก็กลัวเพราะรู้กันอยู่ว่าใครล่ะจะมาปลุกผมเมื่อผมนอนคนเดียวที่เฉลียงนอกชานส่วนพ่อเลี้ยงนอนในห้องแล้วใครมาปลุกผมสองหนมาแล้ว แต่ครั้นนึกถึงว่าพ่อเลี้ยงผมคนนี้ก็คือพ่อมดหมอผีมีอาชีพนี้มาตั้งแต่แม่ผมยังอยู่และก็ตัวผมเวลานั้นอายุ10 ปีเมื่อแม่ผมตายจากไปแล้วผมก็กลายเป็นลูกติดแม่ที่พ่อเลี้ยงต้องเอาติดตามไปทุกแห่งความรู้สึกก็เหมือนพ่อตัวแกรักผมดังหัวแก้วหัวแหวนผมก็เชื่อดีว่าพ่อผมเนี่ยคือหมอผีจะกลัวอะไรกับผีทั้งผีบ้านนี้ก็เป็นผีผู้มีใจอารีไม่เคยรบกวนอะไรมีแต่มาคอยปลุกเมื่อจะมีใครมาราวีเท่านั้น ผมลุกไปเปิดประตูรั้วนอกชานให้เข้ามาซึ่งในเวลานั้นตอนนี้พ่อเลี้ยงผมได้มีอาชีพเป็นตลกยี่เกทั้งแกเล่นไม่เป็นแต่ว่าหัวหน้าคณะก็มาเชิญแกไปร่วมด้วยเพราะว่าพ่อผมมีอะไรแปลกๆที่จะเข้าแทรกสลับฉากให้เกิดเป็นที่สนใจกับคนดูจะว่าเล่นกลก็ไม่เชิงหรือว่าจะเล่นเป็นจำอวดก็ไม่ใช่แกมีของแปลกๆออกมาแสดงให้คนดูเฮฮาได้ดีทีเดียวเช่นว่าแกเสนอตามพระเอกไปในป่าครั้นพักนอนกันแกก็ทำสุมไฟขึ้นพอควันไฟลอยขึ้นก็เกิดเป็นค้างคาวตัวใหญ่บินช้าๆวนเวียนไปมาแล้วก็บินออกนอกเวทีมาสู่คนดู พวกคนดูก็หลบกันให้ระเนระนาดแล้วค้างคาวนั้นก็จะกลับมาสู่กองไฟและก็หายเข้าไปในกองไฟ นี่แหละเสน่ห์ของพ่อเลี้ยงผมไปเอาดีทางตัวแทรกประกอบลิเกแม้แต่ว่ามันจะไม่เป็นหลักฐานอะไรในชีวิตแต่แกเองก็สมัครใจดังนั้น พวกนักลิเกนักแสดงต่างๆเรียกพ่อผมว่าท่านอาจารย์บางเวลาพ่อผมเบื่อหน่ายการเล่นชนิดนั้นก็ขอพักตัวพวกนั้นก็จะมากราบไหว้ขอร้องให้ไปช่วยพ่อผมก็ใจง่ายก็ไปตามที่เขาอัญเชิญ การแสดงของพ่อผมนั้นผมรู้ว่าไม่ใช่กลเพราะว่าแกไม่ใช่นักเล่นกลแต่ที่ทำไปนั้นเพราะอำนาจใดผมก็ไม่ทราบจริงๆพ่อผมไม่เคยบอกไม่เคยสอนให้รู้และทุกวันนี้พ่อผมเพียงแต่สอนไม่ให้กลัวผีเพราะว่าตัวของแกเองเอาเกือบจะเป็นนายผีอยู่แล้วคล้ายๆจะให้ผมเนี่ยดำเนินรอยตามแก เป็นอาชีพไปข้างหน้าอนิจจาชะตาของผมหนังสือหนังหาเรียนรู้มาเพียงแค่ป.4 แล้วก็ไม่รู้อะไรอีกเลยมั่วสุมอยู่กับสิ่งที่ไม่จำเริญอะไรข้างหน้าเช่นพ่อผมเป็นต้น เดินไปไหนไม่มีใครมองตาแกตรงๆเขามักจะหลบหน้าก้มตาซะดูหวาดกลัวหรือขยะแขยงในนามว่าพ่อมดหมอผี ผมผู้เป็นลูกก็เลยเดินตามหลังไปก็อาจจะถูกรังเกียจแล้วก็กลัวไปด้วยฉะนั้นการที่จะเกล่งกล้าขนาดที่จะเป็นหมอผีนั้นผมไม่สมัครใจเมื่อไม่ชอบไม่เห็นดีเจ้าความกลัวผีกลัวสางก็เลยยังคงมีอยู่ คืนไหนพ่อไม่ได้อยู่บ้านไปเล่นลิเกพ่อก็จะเอาเทียนขี้ผึ้งมาแกะเป็นรูปคนพอเป็นเขาแล้วก็จุดธูปจุดเทียนบูชาลงเลขยันต์ปลุกเสกอยู่นานเท่านานแล้วก็ลงมือเอารูปเทียนที่แกะเนี่ยค่อยๆละลายเพราะว่าเอาไฟมาลนเอาไฟมาเผา พ่อผมมีดวงตาขมึงแข็งกร้าวเทียนไหม้ดังชีชีแสงเทียนจับหน้าดูน่ากลัวบัดนี้ก็มีนกแสกบินอยู่บนท้องฟ้าที่มืดมิดร้องแทรกกรีดยาวเข้าไปในหัวใจผมสะดุ้งและหนาวทั้งตัวก็รู้สึกผิวขรุขระแล้วก็ขนลุกความรู้สึกเสมือนดินฟ้าอากาศรอบๆนอกตัวเรือนจะมีอันเป็นไปหวั่นไหวอยู่ในความรู้สึกผมไม่มีหัวใจเป็นสุขเลยเมื่อพ่อทำพิธีเสร็จแล้วผมก็ถามพ่อว่าทำแบบนี้ทำไมแกก็ตอบว่าเรียกวิญญาณมันมาไว้ใช้นะสิ ผมก็มีความรู้สึกหนาวรู้สึกว่าพ่อเป็นคนหาเรื่องเข้าบ้านหาเรื่องใส่ตัวจะมีสุขได้อย่างไรกันในเมื่อบ้านเรามีผีร่วมอยู่ด้วย คืนไหนไม่มีเหตุอะไรผมนอนหลับได้สนิทไม่โดนปลุกโดยผีบ้านก็จะหลับลงไปใจก็จะคิดวนเวียนนึกปลงอนิจจังตนเอง เพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยเขาร่ำเรียนหนังสือกันสูงๆแต่ว่าผมเนี่ยสิกลุ้มอยู่กับดวงเวทมนต์ภูตผีปีศาจอนิจจาชะตาผมข้างหน้าจะไปเป็นอย่างไรมองไม่เห็นความเจริญเลยบัดนี้อายุเข้า16ปีแล้วนับว่าจะเป็นหนุ่มใหญ่ขึ้นทุกวันอาชีพที่ผมเนี่ยมีก็ไม่มีความแน่นอนอยู่ในวันข้างหน้าและผมเองก็จนปัญญาถ้าผมไม่อยู่ในบ้านหลังนี้ผมก็ไม่ทราบว่าจะไปไหน วันหนึ่งตอนเย็นมีคนเล่าลือกันว่าตำรวจหนุ่มจับผู้ร้ายแต่ว่าเสียทีถูกผู้ร้ายแทงตายพอทราบข่าวแบบนี้ก็มีคนไปมุงดูศพเยอะแยะแต่ว่าผมไม่ไปหรอกเพราะว่าความกลัวเสียวไส้เด็กหนุ่มๆรุ่นเดียวกันเข้าไปดูมาแล้วก็มาเล่าให้ผมฟัง 2-3 คนที่ยังคุยเป็นเพื่อนผมพอ 3-4 ทุ่มเขาก็เฮกันกลับก็เหลือผมคนเดียวตามเคยแต่ว่าพ่อยังไม่กลับมาคืนนั้นผมก็เกิดใจวอกแวกเพราะว่าข่าวการตายของตำรวจเนี่ยติดหู เกิดหวั่นไหวพิกลยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าถ้าหากว่าโผล่หน้าต่างออกไปด้านหลังบ้านซึ่งไกลออกไปก็จะมองเห็นสุสานของวัดเราอยู่ในเขตวัดมันก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นเอง ตอนดึกเสียงพ่อกลับจากการแสดงสลับลิเกมาร้องเรียกผมค่อยใจชื้นขึ้นไปเปิดประตูรับแกซื้อก๋วยเตี๋ยวผัดมาให้กินด้วยในระหว่างกินไปผมก็เล่าถึงเรื่องตำรวจที่ตายโดยผู้ร้ายฆ่าพ่อผมฟังนิ่งๆแทนที่แกจะสลดใจแกกลับมีกิริยายินดีแล้วก็หลุดปากออกมาว่าบ้าเด็ดตายโหงซะด้วย ผมฟังแล้วใจหายวูบชักจะขนลุกอีกทันทีรู้ว่าพ่อจะต้องเรียกวิญญาณมาอีกแล้วคงสุมกันอยู่ที่บ้านนี้อีกแล้ว มีผู้รู้จักกับพ่อฐานที่เคยไปเที่ยวกินกันมาแต่ก่อนแอบไปเอาผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้มาอยู่แล้วก็ไม่มีที่ที่จะไปก็เลยเกิดมาอาศัยเราอยู่ผมเองก็ค่อยสบายใจเพราะว่าพอมีเพื่อนอยู่บ้าน คืนนึงผมเกิดอยากดูลิเกบ้างก็ติดตามพ่อไปดูขากลับเกิดฝนตกปรอยๆเราเดินตากฝนกันมาสองคนพ่อลูกผ่านทางสุสานวัดตามที่เคยต้องเป็นดังนั้น ไม่มีทางที่จะดีไปกว่านั้นที่จะกลับบ้านได้ถ้ามาอีกตรอกนึงฝนตกแฉะน้ำขังเลอะเทอะไม่มีใครสมัครใจจะเดินไปก็เลยมาทางวัดเพราะว่าถนนเป็นปูนเดินได้อย่างสบายใจดีใจกล้าๆก็เดินได้แต่ว่าผมน่ะไม่ไหวละทนเดินลุยโคลนยังดีกว่า เราเดินเอาผ้าคลุมหัวตากเม็ดฝนปรอยๆกันมาพอเดินผ่านสุสานพ่อก็เกิดหยุดยืนนิ่งผมก็เลยต้องหยุดยืนบ้างผมชักจะเหลียวซ้ายเหลียวขวามองดูว่าอะไรทำให้พ่อหยุดเดินเพราะว่าฝนก็ปรอยๆไม่น่าจะหยุดได้ มองไปทุกด้านก็ไม่พบอะไรพบแต่ความเงียบเปล่าเปลี่ยวกุฏิพระตรงหัวมุมสุสานก็ปิดเพราะว่าดึกแล้วและทั้งฝนก็ยังปรอยอีกด้วยศาลาการประเรียนนั้นมืดทึบพ่อผมก้มหน้านิ่งสักครู่พอเงยหน้าขึ้นก็เพ่งเข้าไปในสุสานแล้วก็พูดขึ้นลอยๆว่าตำรวจ ตำรวจ ผมขนลุกเกลียวอ้าปากตาค้างจะถามพ่อว่าเรียกตำรวจทำไมไม่กล้าจะเอ่ยปากก็เลยยืนตัวชาตากฝนอยู่กับที่หัวใจนี้เต้นรัวเพราะตำรวจที่พ่อเรียกนั้นต้องเป็นตำรวจที่ถูกฆ่าตายตามที่ผมเล่าให้แกฟังและเขาก็สวดศพกันให้3 คืนแล้วคงจะเก็บศพไว้ในโรงเก็บของสุสานนั่นเองซึ่งมันก็เป็นการตายแบบสดๆร้อนๆแล้วพ่อมาเรียกแบบนี้ ตำรวจ ตำรวจไปอยู่ด้วยกัน พ่อเรียกอีกแล้วก็ชวนตำรวจไปอยู่ด้วยกันและร้องว่า พ่อจ๋าฉันกลัว และผมก็ตัวสั่นเทาผ้าที่คลุมหัวอยู่นั้นผมเอาคลุมหน้าคลุมตาไปหมด เออพ่ออยู่นี่ไม่ต้องกลัวพ่อร้องบอกแล้วก็เข้าประคองตัวผม ผมก็เดินต่อไปทั้งที่ผ้าก็ยังคลุมหน้าแล้วก็หลับตา ผมก็เดาว่าพ่อผมเนี่ยพาเดินเลยสุสานกลับบ้าน เมื่อถึงบ้านแล้วผู้มาอาศัยก็เปิดประตูรับเราทั้งสองผมค่อยอบอุ่นใจเมื่อถึงบ้านก่อนบอกกับเพื่อนที่มาอาศัยว่าผมถูกฝนเข้าทำท่าจะจับไข้แล้วผมก็ได้เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวหยิบยาลดไข้ให้รับประทาน ผมก็กินยาลดไข้ตามที่เพื่อนที่มาร่วมบ้านด้วยหยิบให้แต่ผมก็รู้ตัวว่าผมเองไม่ได้จับไข้ครั้นแล้วผมก็ลุกขึ้นจัดการปูที่นอนตั้งแต่มีผู้ที่มาอยู่อาศัยเขาทั้งสองคนผัวเมียก็ออกนอนที่เฉลียงนอกชานส่วนตัวของผมเข้านอนในห้องแต่ไม่ได้รวมกับพ่อผมนอนอีกด้านหนึ่งชิดติดฝา ส่วนอีกด้านหนึ่งที่เป็นทางเดินลงไปข้างล่างผมรีบนอนก่อนเพราะว่าใจไม่ดีถ้านอนคราวหลังเนี่ยต้องปิดประตูแล้วก็ดับไฟเองแล้วก็คลานเข้ามุ้งในความมืด ถ้าผมนอนก่อนทุกอย่างก็เป็นหน้าที่ของพ่อผมคุมโปงเพราะว่าอากาศหนาวเย็นหูยังคงได้ยินเสียงพ่อพูดคุยกับเพื่อนอยู่นอกห้องผมได้ยินเพื่อนพ่อพูดว่าเขาเนี่ยยังไม่หลับในตอนที่พ่อกับผมเดินกลับมาบ้านเขาได้ยินก็เลยยืนมองดูตามช่องลูกกรงเห็นพ่อกำลังประคองผมเขาคิดว่าผมคงถูกทำร้ายหรือว่าอะไรเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันมีตำรวจตามมาส่งอยู่คนนึงพอผมได้ยินคำนี้เท่านั้นแหละผมเกิดสั่นสะท้านนอนคุมโปงเลย พ่อแกไม่ได้พูดเรื่องตำรวจแต่ว่าแกก็พูดไปในเรื่องอื่นที่ขันขันในเรื่องของการเล่นลิเกจำเป็นคุยเรื่องอดอดอยากอยากในเวลาสงครามโลกครั้งที่แกกับเพื่อนได้เผชิญมาด้วยกันแล้วก็หัวเราะกันผมค่อยๆคลายความกลัวลงไปบ้างก็นอนตัวสั่นอยู่ในเวลาที่ตำรวจเดินตามหลังเรามานั้นกำลังอยู่ที่ไหนผมอยากร้องไห้มากที่สุดในชะตาชีวิตของผมที่ต้องมาผจญกับเหตุการณ์แบบนี้ด้วยความจำเป็นนอนคิดไปไกลถึงโรงลิเกตอนที่พ่อแสดงสลับฉากแกแสดงตอนเล่นกลแกก็เอาผ้าคลุมลงกลางโรงแล้วก็เสกเป่า ผ้านั้นก็ยกตัวขึ้นคล้ายกับว่ามีใครอยู่ในผ้ามองดูผ้าที่ถูกคลุมก็เป็นรูปคนยืนอยู่สูงๆเท่ากับพ่อครั้นพ่อดึงผ้านั้นออกก็ไม่มีอะไรคนดูก็ฮากันครืนใหญ่ คนดูมองไม่เห็นอะไรก็จริงแต่ว่าทำไมผมถึงมองเห็นสิ่งที่อยู่ในผ้านั้นได้ก็ไม่ทราบมันมีภาพคนรางๆแล้วก็คนคนนั้นยังหันหน้ามามองดูผมพร้อมกับยิ้มให้อย่างเป็นกันเองประดุจคนคุ้นเคยกันตอนนั้นผมยืนดูอยู่ข้างหลืบของเวทีถ้าข้างๆผมไม่มีตัวลิเกยืนดูอยู่ด้วยผมคงล้มลงเพราะว่าเป็นลมซะแล้วเพราะว่าการเล่นกลของพ่อผม ผมรู้ว่าไม่ใช่กลเพราะว่าแกเล่นไม่เป็นเท่าที่เล่นก็เล่นด้วยวิชาเลี้ยงผีนั่นเอง อีกตอนหนึ่งพ่อแกเอาผ้าขาวม้าพับแล้วก็ม้วนแล้วก็เอาเชือกมัดให้เป็นรูปตุ๊กตาหรือว่ารูปชะนีที่เขาทำโดยผ้าสบง หรือผ้าขนหนูม้วนให้เป็นรูปชะนีติดกิ่งมะขามทอดผ้าป่าเมื่อแกทำเสร็จแล้วแกก็โยนเจ้าตุ๊กตาตัวนั้นขึ้นบนพื้นเวทีเจ้าผ้ารูปชะนีนั้นก็ลุกขึ้นวิ่งได้รอบๆเวทีเสียงคนดูก็เอะอะกันทั้งโรงตบมือตีตีนกันสนั่นหวั่นไหวชุดนี้ไม่น่ากลัวเป็นชุดที่ขบขันแต่ผมก็รู้ว่าถ้าเกิดมองเห็นก็จะเห็นว่าใครสักคนหนึ่งใช้มือจับเจ้าผ้าขาวม้ารูปชะนีเนี้ยให้วิ่งไปรอบๆรุ่งเช้าผมตื่นขึ้นก็ทำหน้าที่ของผมก็คือเข้าครัวหุงข้าวหญิงเมียเพื่อนพ่อก็ช่วยทำกับข้าวเสร็จแล้วก็ร่วมวงรับประทานกันซึ่งปกติพ่อผมก็จะมีพิธีตามเคยคือหยิบข้าวหยิบกับอย่างละนิดใส่จานพิเศษวางไว้ข้างหลังพอรินเหล้ามาจะดื่มก็ใช้นิ้วเนี่ยจิ้มลงไปในแก้วเหล้าแล้วก็ดีดไปข้างหลัง3ครั้งแล้วพ่อผมก็จะลงมือกินทั้งเหล้าและอาหารพฤติการของพ่อนี้เมียของเพื่อนพ่อผมเขาสนใจก็นิ่งมองดูการกระทำของพ่อแต่ว่าสามีเขาเนี่ยเป็นเพื่อนพ่อคงจะคุ้นเคยต่อพฤติการของพ่อดีจึงไม่สนใจมองเท่าไหร่ ตกตอนสายมีพวกลิเก 2-3 คนมาที่บ้านหิ้วเป็ดหิ้วไก่แล้วก็เหล้ามาให้พ่อจึงมีการเลี้ยงกันเกิดขึ้นในตอนกลางวันพวกลิเกนั้นขอสมัครเป็นศิษย์ร่ำเรียนวิชาของพ่อพร้อมกับมีดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาครูด้วย การเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดก็เป็นไปถึงตอนเย็นและพวกลิเกก็รีบลากลับตอนค่ำพ่อก็ตามไปแสดงกับเขาตามเคยรู้สึกว่าระยะหลังๆนี้การเงินของพ่อเนี่ยดีขึ้นมากคนนิยมดูกลของพ่อก็มีการให้รางวัลพิเศษเสมอผมก็มีสร้อยคอห้อยพระสวมกับเขาบ้างอยู่มาอีกหน่อยเดียวก็เกิดขาดคนจะเป็นเพื่อนผมซะแล้วเวลากลางคืนเพราะว่าภรรยาเพื่อนพ่อผมเนี่ยเกิดหวาดกลัวสิ่งต่างๆในบ้านเขาโดนอย่างเดียวกับผมที่เคยเจอเคยเห็นมาแล้วเขากลัวและอยู่ร่วมไม่ได้เขาจึงบอกสามีเขาให้ไปหาที่อยู่ใหม่ ตอนกลางคืนผมก็เลยเหงาใจและว้าเหวอีกตามเคยเพื่อนรุ่นเดียวกันจะมาคุยบ้างก็มาเฉพาะหัวค่ำแล้วก็ลาแยกย้ายไปหมดผมก็คงนอนที่ริมนอกชานคอยพ่อดึกๆตามเคย คืนหนึ่งผมคะเนว่าใกล้เวลาพ่อจะกลับเห็นจะได้ผมตกใจตื่นกับเหตุการณ์ที่อยู่ในมุ้งได้ยินเสียงรองเท้าดังกุ๊บกุ๊บมาถึงเรือนผมก็คิดว่าพ่อนี่กลับมาก็เลยลุกขึ้นไปยืนมองที่ช่องลูกกรงรั้วบ้านท่านที่รักผมคิดผิดที่ผมเห็นไม่ใช่พ่อ คนที่ยืนข้างล่างคือตำรวจ ทั้งผมอยู่ในความมืดแต่ผมก็มองเห็นหน้าเขาได้ชัด เขายิ้มให้ผมอย่างแห้งๆผมผงะและล้มลงหมดสติผมรู้สึกตัวตอนเช้าพ่อนั่งพยาบาลอยู่ผมรวบรวมความจำจนครบก็เลยถามพ่อว่าพ่อเข้ามาได้อย่างไร ผมถามแกเพราะว่าผมจำได้ว่าผมกลัวจนขาดสติแล้วก็หมดสติไป พ่อบอกว่ามีคนเปิดประตูรับพ่อ พ่อตอบเท่านี้ ผมก็รู้ทันทีว่าคนที่เปิดประตูรับพ่อนั้น ก็คือคนเก่าที่เคยปลุกผมเสมอ คนเก่าที่ว่านี้บางทีก็ไปรับพ่อบ้าง และคอยดูโจรผู้ร้ายจะมาฉกชิงของในบ้านบ้าง ผมถอนใจอย่างเด็ก เวรกรรมของผมจะหนีหายไปไหนก็ไม่ได้ พ่อแกถึงจะเป็นพ่อเลี้ยงของผม แล้วก็รักผมเสมอด้วยลูกตัว สุดที่จะคิดหนีหายไปจากแกได้ นอกจากผมต้องทำใจให้แกร่งกล้าขึ้นกว่าเดิม เท่านั้นที่พอจะปะทะกับเหตุการณ์ต่างๆของพ่อไปได้นานเท่านาน